จากที่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะได้เกิดมวลน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะก็พัดโถมเข้ามานะคะจนทำให้กำแพงดินที่อยู่บริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะซึ่งได้มีการถมที่ของเอกชนรายหนึ่งพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่พังทลายลงมาแล้วก็ทำให้ทรัพย์สินของประชาชนที่อยู่ภายในโครงการบ้านเอื้ออาทรเนินพลับหวานนะคะได้รับความเสียหายรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบเก้า ครัวเรือนเกือบ หกสิบ ชีวิตด้วยกันนะคะณขณะนี้ทางด้านของเทศบาลเมืองหนองปรือแล้วก็ทหารจากมทบสิบสี่ก็ช่วยกันในการที่จะมาฟื้นฟูปรับปรุงบูรณะพื้นที่เพื่อที่จะให้ชาว เอื้ออาทรนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยได้กลับเข้ามาอยู่ในบ้านของตัวเองแต่ว่าณขณะนี้นะคะในส่วนของเอกชนที่มีการถมที่ดินสูงขนาดนี้เนี่ยยังไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยค่ะวันนี้ค่ะเขาก็เลยมีการนัดประชุมกันในส่วนของคสช.ชาวบ้านที่เดือดร้อนรวมไปถึงการเคหะแล้วก็ทางเทศบาลเมืองหนองปรือนะคะในการที่จะหารือกันหาแนวทางในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาให้กับชาวบ้านแล้วขั้นตอนในการดำเนินการกับเจ้าของที่ดินนั้นเนี่ยจะทำอย่างไรต่อไปไปชมบรรยากาศค่ะ
ตลอดจริงๆผมมีงานที่อยุธยามีที่คลองใหญ่ผมต้องใช้รถยนต์ในการดำเนินงาน
นะครับผมจะจัดการให้สามารถเข้ามาอยู่ได้ก่อน นะครับส่วนข้าวของเครื่องใช้ซึ่งเสียหายเนี่ยอาจจะต้องรวบรวมไว้กองไว้มุมใดมุมหนึ่งหรือบางส่วนต้องทิ้งก็ทิ้งพวกที่นอนพวกอะไรพวกเสื้อผ้าที่มันสกปรกอาจจะต้องทิ้งไปนะครับก็ก็ก็เอาให้
ภาพการตั้งโต๊ะประชุมเพื่อหารือแนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับภัยพิบัติในโครงการบ้านเอื้ออาทรเนินพลับหวานซึ่งมีผู้ร่วมประชุมประกอบด้วยตัวแทนจากเทศบาลเมืองหนองปรือนำโดยนายธีรวิทย์ทองนอกปลัดเทศบาลเรือตรีปราโมททับทิมรองปลัดเทศบาลด้านทหารนำโดยร้อยตรีดวงแก้วธรรมวงศ์นายทหารชุดควบคุมพื้นที่อำเภอบางละมุงมทบสิบสี่ชลบุรีด้านการเคหะแห่งชาติและในส่วนของประชาชนผู้ที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มเพราะกำแพงกันดินของเอกชนที่ถมที่ดินใกล้เคียงหมู่บ้านเอื้ออาทรเนินพลับหวานนั้นพังครืนลงมาพัดพาเอาดินโคลนเข้าถมบ้านเรือนประชาชนจนได้รับความเสียหายรวมแล้ว สิบเก้า ครัวเรือนเกือบ หกสิบ ชีวิตที่ขณะนี้ต้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างยากลำบากโดยเทศบาลเมืองหนองปรือได้จัดที่อยู่อาศัยให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนแล้วพร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่มาดูแลพื้นที่ร่วมกับทหารที่มาฟื้นฟูบูรณะพื้นที่ให้ชาวบ้านได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ สามวันมาแล้วกับการเพิกเฉยของเอกชนเจ้าของที่ดินที่เป็นต้นเหตุของเหตุการณ์อันนำไปสู่ความเดือดร้อนของชาวบ้านในครั้งนี้ วันนี้ที่โต๊ะหารือจึงได้มีการช่วยกันหาแนวทางในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยทางการเคหะแห่งชาติจะดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับเอกชนเจ้าของที่ดินในนามลูกบ้าน จากนั้นในวันที่ สิบหก เมษายน ทางการเคหะแห่งชาติจะแจ้งความฟ้องทางอาญากับเจ้าของที่ดินด้วย การพูดคุยในวันนี้ ชาวบ้านต้องการให้ทางเจ้าของที่ดินต้นเหตุ มาพูดคุยเจรจากับชาวบ้านบ้าง จะได้ช่วยกันแก้ปัญหา ซึ่งชาวบ้านบางรายต้องการให้ทางเจ้าหน้าที่ทหาร บังคับใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ กับเจ้าของที่ดิน เพราะหากทำเรื่องตามขั้นตอนส่งฟ้องศาลแล้วนั้น เกรงว่าจะล่าช้า แล้วเมื่อหน้าฝนมาถึงอาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นได้ เรือตรีปราโมททัพทีมรองปลัดเทศบาลเมืองหนองปรือได้ให้ข้อสรุปว่า จากนี้ให้ผู้เดือดร้อนไปรวบรวมหลักฐานทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหาย พร้อมทั้งถ่ายรูปไว้ด้วย เพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานในการเข้าไปเจรจาให้เจ้าของที่ดินชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น และวันนี้ทางเทศบาลจะจัดการเรื่องห้องน้ำและปรับพื้นที่ให้ผู้เดือดร้อนสามารถเข้าอยู่ที่บ้านของตัวเองได้ ทางด้านนายธีรวิทย์ทองนอก ปลัดเทศบาลเมืองหนองปรือ ได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวที่ทางเทศบาลโดยผู้บริหาร คือนายมายชัยนิต นายกเทศมนตรีนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจ และทำหน้าที่อย่างจริงจังในการหาแนวทางแก้ปัญหาให้กับชาวบ้าน แต่ทางเจ้าของที่ดินไม่สนใจที่จะเจรจา ที่ผ่านมาเทศบาลได้ดำเนินการทางกฎหมาย กับบริษัทศรีราชาเทพโยธิน ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแล้ว สาม กรณีด้วยกัน คือพรบที่ดิน พรบรุกที่สาธารณะ และก่อสร้างกำแพงกันดินไม่เป็นไปตามพรบควบคุมอาคาร
ค่ะสำหรับในวันนี้เนี่ยทางเทศบาลได้มาพูดคุยกับชาวบ้านที่เดือดร้อน แล้วก็ร่วมกับทางด้านทหารด้วย หารือแนวทางการดำเนินการจากนี้จะทำยังไงต่อไปคะ
ครับในการ ที่ทางดินถล่มนะครับกำแพงถล่มแล้วก็ดินทั้งหลายน้ำทั้งหลายเนี่ยมาทำความเสียหายกับหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับหนองไม้แก่น ตอนนี้นะครับที่ทางเทศบาลดำเนินการคือรวบรวมนะครับรวบรวมข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับทั้งทุกส่วนที่เกิดขึ้นทั้งของในภาคของชาวบ้านนะครับ ทั้งในส่วนของการเคหะนะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลทั้งหลายในความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยไปเจรจานะครับกับฝ่ายผู้ประกอบการคือบริษัท ศรีราชาเทพโยธินนะครับมาเจรจาความเสียหายโดยที่จะเชิญนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้ง ฝ่ายผู้ประกอบการนะครับฝ่ายผู้เสียหายคือทั้งการเคหะและก็พี่น้องประชาชนทั้งสิบเก้าครอบครัวนะครับ ทางฝ่ายของทางราชการก็จะมี ผู้แทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือทางนายอำเภอนะครับทางสายตำรวจก็จะเชิญท่านผู้กำกับเข้ามานะส่วนทหารก็จะมีจากทหารจากมทบสิบสี่นะครับที่รับผิดชอบพื้นที่ของชลบุรีเรานะครับแล้วก็จะมีทางฝ่ายเทศบาลนะครับที่จะมาเจรจาพูดคุยกันในวัน
ค่ะ
ที่สิบหกเมษายนนี้ครับ
ค่ะณตอนนี้ทราบมาว่าทางด้านของเอกชนเองยังไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหมคะ
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเรียกเชิญเขาเข้ามานะครับนะยังไม่มียังไม่มีท่าทียังไม่มีการแสดงออกจากฝ่ายผู้ประกอบการถมดินนะครับแต่ว่าเราก็จะต้องรวบรวมปัญหาทั้งหมดเนี่ยขึ้นโต๊ะคุยกันนะครับว่าเขาจะแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรนะครับ
ค่ะในส่วนของเทศบาลเองเนี่ยได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาล เกี่ยวกับเรื่องของการไปแจ้งความมาแล้วเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ครับมีอยู่ที่เทศบาลดำเนินการอยู่ทั้งหมดนะในสามประเด็นนะครับคือประเด็นที่หนึ่งนะครับการถมดินนะครับเรื่องของการถมดินตามพระราชบัญญัติการถมดินเนี่ยผู้ถมดินได้รับอนุญาตไปแล้วไม่ดำเนินการ ทำระบบระบายน้ำตามแบบที่ได้รับอนุญาตจากทางเจ้าพนักงานท้องถิ่นจากทางเทศบาลไปนะครับ
คือเสนอเสนอแบบมาอีกอย่างหนึ่งทำไม่ได้ตรงตามแบบที่เสนอมา
อันนี้เรา ถูกต้องครับถูกต้องนะทำไม่ตรงตามแบบนะครับทำไม่ตรงตามแบบซึ่งอันนี้เราได้มีการสั่งให้เขาดำเนินการให้เป็นไปตามรูปแบบรายการที่ได้รับอนุญาตเมื่อเขาไม่ดำเนินการเราก็ดำเนินคดีในฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับอันนี้เรื่องของถมดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองคือเรื่องของพรบควบคุมอาคารนะครับนะอาคารก็หมายถึงคือตัวกำแพงกันดินเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ อืม
นะครับไม่ได้มาตรฐานไม่เป็นไปตามรูปแบบที่ได้รับอนุญาตนะครับเจ้าพนักงานท้องถิ่นคือนายกเทศมนตรีเนี่ยได้สั่งการให้รื้อถอนนะครับได้สั่งการให้รื้อถอนนะครับได้ดำเนินการไปแล้วนะครับส่วนที่ข้อที่สามก็คือเรื่องของการบุกรุกที่สาธารณะนะครับมีการถมดินทับทางที่สาธารณะนะครับทางเทศบาลก็ได้ร้องทุกข์ดำเนินคดีฐานบุกรุกที่สาธารณะทางสาธารณะครับ
ค่ะ ค่ะคือเรื่องทั้งหมดนี้สามข้อหาเนี่ยคืออยู่ในขั้นตอนของการดำเนินคดีการตรวจสอบอยู่ใช่ไหมคะ
คือเรื่องทั้งหมดนะในอำนาจของเจ้าพนักงานท้องถิ่นเมื่อเกิด ความเสียหายเกิดการกระทำผิดกฎหมายในส่วนของที่เรารับผิดชอบอยู่เทศบาลรับผิดชอบอยู่เราก็ไปร้องทุกข์กับเจ้าพนักงานสอบสวนคือที่สภ.หนองปรือครับตอนนี้คดีนะครับถือว่าอยู่ในมือของเจ้าพนักงานสอบสวนครับ
ค่ะ อ๋อค่ะในส่วนของวันนี้เทศบาลบอกว่าจะดำเนินการจัดพื้นที่ให้เอ่อชาวหนองเอ่อชาวเอื้ออาทรที่เดือดร้อนเนี่ยเข้าอยู่พักในบ้านได้แล้วสำหรับวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับวันนี้นะครับสามวันที่ผ่านมาเนี่ยการเคลียร์พื้นที่ใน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 สิ่งที่เกิดขึ้นในความเสียหายจนอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะปกติแล้วนะครับก็เหลือแต่ในเรื่องของประปานะครับในเรื่องในเรื่องของสาธารณูปโภคภายในบ้านนะครับอันนี้ถ้าเราสามารถที่จะประสานกับประปาซึ่งรับปากว่าจะมาทำให้ภายในวันนี้นะครับไฟฟ้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็คิดว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผู้ที่เดือดร้อนทั้งสิบเก้าครอบครัวก็สามารถที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านตามปกติได้นะครับ
แม้เอกชนจะมีความตั้งใจดีในการพัฒนาพื้นที่ให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่เศรษฐกิจเหมือนกับหลายพื้นที่ที่เอกชนรายนี้ดำเนินการมาแต่ก็ต้องสนใจสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตชาวบ้านรอบพื้นที่ด้วยเช่นกันความเจริญพัฒนาไปได้มากขนาดไหนแต่ไม่รู้จักพัฒนาจิตใจให้มีคุณธรรมนำหน้าก็คงเกิดปัญหาเช่นนี้ไม่รู้จบสิ้น สามวันมาแล้วนะคะก็ยังไม่เห็นทางด้านของเอกชนเจ้าของที่ดินนะคะที่เป็นต้นเหตุของการทำให้ชาวบ้านเอื้ออาทรหลายครัวเรือนต้องเดือดร้อนจะออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยค่ะแต่หลังจากที่ได้มีภาพของการประชุมระหว่างในส่วนของทหารเทศบาลชาวบ้านรวมไปถึงเจ้าหน้าที่การเคหะหลายๆฝ่ายมาประชุมร่วมกันในการที่จะหาแนวทางช่วยกันฟื้นฟูหาแนวทางในการที่จะปรับปรุงบูรณะเยียวยาให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนแล้วก็น่าที่จะมีความหวังขึ้นมาได้อีกสักหน่อยนะคะก็ต้องคอยดูกันค่ะว่าในส่วนของ เอกชนเองจะมีจิตใจในการที่จะหันมาเจรจากับชาวบ้านได้เองหรือจะต้องมีการรวบรวมในส่วนของหลักฐานนะคะนำไปเสนอเพื่อขอเจรจาให้กับทางเอกชนนั้นเนี่ยได้ช่วยหันมามองความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านสำหรับเรื่องนี้นะคะทางทีมข่าว TMN Cable TV จะเกาะติดสถานการณ์แล้วก็จะรายงานความคืบหน้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างต่อเนื่องค่ะ